Nickname เขาใหญ่เมาค่ะ ชื่อจริงเขา อุ้ยไม่อยากเมาหรอกค่ะ จริงๆแล้วเขาชอบเมานะคะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ
เห็นเลยเชิญมา
วาโก้บลูม ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบขับติด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการยายเม้าวอนสอนหญิงนะครับรายการเพื่อความสุขและศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงค่ะ วันนี้จะขอพูดกับผู้หญิงอายุเยอะ นะครับเดี๋ยวนี้คนเรานะครับเทคโนโลยีทางการแพทย์ดีขึ้น ทำให้เรานั้นมีอายุยืนขึ้น แต่การมีอายุยืนนั้นเนี่ยจำไว้เลยนะครับ เราต้องอายุยืนอย่างคนมีชีวิตที่มีคุณภาพ การที่เราอยู่แปดสิบ เก้าสิบ แต่ปรากฏว่าเราช่วยเหลือตัวเราเองไม่ได้ กินข้าวเองไม่ได้เข้าห้องน้ำเองไม่ได้ เดินไปไหนมาไหนเองไม่ได้ อันนั้นเป็นอายุยืน ที่ชีวิตไม่มีคุณภาพ แต่ถ้าเราจะอายุยืนทั้งที ขอให้อายุยืนแบบยังคงกินข้าวเองได้เข้าห้องน้ำเองได้อาบน้ำเองได้ เดินเหินไปไหนมาไหนได้ด้วยตนเอง แต่ถ้ามันเหนื่อย นะแล้วมีเงินไหม มีเงินก็ซื้อเก้าอี้เข็นชนิดไฟฟ้าที่เราสามารถที่จะ เข็นด้วยตัวเราเองได้ไม่ต้องไปอาศัยไหว้วานใคร นะครับ นั่นแหละคือการที่แก่อย่างมีชีวิตที่มีคุณภาพ บางคนเนี่ยพูดถึงอายุยืน แต่ปรากฏยืนเนี่ยแหมมันเป็นภาระ ของคนอื่น ทำอะไรเองก็ไม่ได้ กินข้าวกินปลาเองก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำเองก็ไม่ได้อาบน้ำเองก็ไม่ได้ แล้วก็ไปไหนต้องใช้รถเข็นแล้วก็ไม่ได้เป็นรถเข็นชนิดไฟฟ้าสุดท้ายต้องมีคนคอยเห็นคอยเข็นนะครับ วันนี้นะครับมันมีเพจที่เขาแนะนำมานะครับ สำหรับคนที่สูงวัย สำหรับเรื่องนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้หญิงนะครับผู้ชายจะฟังด้วยก็ได้นะครับ เขาบอกว่าข้อที่หนึ่ง ห้ามปีนบันได นะครับ นั่นก็แปลว่าถ้าไม่ขึ้นที่สูงได้ก็จะดี อาจารย์เสรีนั้นเนี่ยเมื่อก่อนนี้ห้องนอนอยู่ชั้นสอง แต่เวลาผ่านมาประมาณสักสามปีได้แล้วค่ะ ไม่ได้ขึ้นชั้นสองอีกเลยค่ะ ยอมเสียเงิน ต่อบ้านออกไป สร้างห้องนอนเพิ่มเติมอยู่ชั้นหนึ่ง โดยที่สร้างอยู่ข้างบ้านเดิมทำทางเชื่อมต่อนะครับแล้วก็ เจาะประตู เข้าไป เพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าอายุเยอะแล้ว อย่าปีนที่สูงก็แปลพยายามที่หลีกเลี่ยงการขึ้นบันได แต่ในขณะเดียวกันเวลาไปไหนที่มีบันไดนะคะอันนี้เติมให้นะคะ เขาบอกคนอายุเกินห้าสิบห้า อย่าขึ้นบันไดที่ไม่มีราวบันไดให้จับ อันนี้สำคัญนะคะ แต่ช่วงนี้มีโควิดนะคะจับเสร็จอย่าลืมล้างมือนะคะ เอาเจลล้างมือสักหน่อยหนึ่งนะคะเอาแอลกอฮอล์ฉีดมือสักหน่อยหนึ่งถ้าเกิดไปจับราวบันได แต่คนอายุเยอะไม่ควรขึ้นบันไดลงบันไดที่ไร้ราวบันไดให้จับ ข้อที่สองห้ามไม่ให้หันหน้าอย่างรวดเร็ว ที่จริงเนี่ยคนเรียกแล้วควับอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ แล้วจริงๆมีบางคนเขาไม่ได้พูดเรื่องหันหน้าด้วยซ้ำไป เขาบอกอายุเยอะแล้วเวลามีคนเรียกอย่าหันหน้า ใช้วิธีหมุนไปทั้งตัว แปลว่าถ้าคนไม่เรียกอาจารย์เสรีไม่ใช่อย่างนี้ มันต้องขยับตัวหมุนไปอย่างนี้เลยค่ะ นะครับ คนอายุเยอะไม่ควรที่จะใช้วิธีการหมุนแค่หน้าเวลาที่อยากจะ ไปซ้ายไปขวาหรือว่าหันหลัง หันทั้งตัวดีกว่าหันหน้าโดยเฉพาะยิ่งหันหน้าอย่างรวดเร็วเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ ข้อสาม ห้ามก้มตัวมองหลังเท้า นะครับ ก็คือ ก้มมองพื้นหรือก้มตัวต่ำคือคนแก่เนี่ยไม่ควรก้มตัว อาจารย์เสรีต้องบอกลูกน้องเลยนะ บอกว่า ถ้าของพี่ตกพี่ใช้ให้เก็บ อย่าหาว่าพี่เจ้ายศเจ้าอย่างไม่ยอมเก็บของที่อยู่บนพื้น แต่อายุพี่มากแล้วพี่ไม่ควรก้มลงไปเก็บ สตางค์ตก ปากกาตก แว่นตาตก อาจารย์เสรีจะให้ลูกน้องหยิบให้เสมอ ในห้องออกกำลังกายที่อาจารย์เสรีออกกำลังกายนั้นเนี่ย ปลั๊กสำหรับที่จะเปิดเครื่องออกกำลังกายอยู่ต่ำก่อนจะเข้าไปออกกำลังกายอาจารย์เสรีจะบอกกับคนใช้ว่าไปเตรียมห้องออกกำลังกายให้หน่อย คำว่าเตรียมห้องออกกำลังกายคือหนึ่งเขาเปิดไฟสองเขาเปิดแอร์สามเขาต้องไปเปิดสวิตช์เครื่องออกกำลังกายที่สวิตช์อยู่ต่ำ เพราะอาจารย์เสรีจะไม่ก้มไปในการจะไปกดสวิตช์ นี่เห็นไหมข้อสามนี่ตรงเลย คนแก่อย่าก้มต่ำนะคะอ่ะ ข้อสี่ ห้ามยืนใส่กางเกง เวลาจะใส่ให้หาที่ยืนพิงก่อนแล้วค่อยใส่กางเกงเพราะมีคนล้มในเวลานี้เยอะมากเพราะขาไปเกี่ยวขอบกางเกง อันนี้สำคัญนะคะ ถ้าเราสามารถนั่งเก้าอี้แล้วใส่กางเกงได้ ควรนั่งเลยค่ะ แต่ถ้านั่งไม่ได้ อย่ายืนใส่โดยมือไม่เท้าอะไรเลย คือถ้าเกิดสมมติว่า เราใส่กางเกงแล้วมันมีที่ให้เราเท้าเท้าข้างเอามือเนี่ยเท้าข้างหนึ่งอีกอันอีกข้างหนึ่งนั้นก็คือใส่กางเกง อย่ายืนแล้วใช้มือสองมือเนี่ยจับกางเกงใส่แล้วตัวเราเนี่ยไม่ได้พิงไม่ได้อะไรเลยอันนั้นอันตรายมากนะคะ เพราะถ้าเกิดขาไปเกี่ยวกางเกงล้มเนี่ยรู้ใช่ไหมคะ คนอายุล้มเนี่ย ถ้ากระดูกกระเดี่ยวมันหักไปแล้วแล้วก็มันต่อยากมากนะคะ จะดามจะเดิมอะไรต่างๆมันไม่ง่ายนักเลย เพราะฉะนั้นอย่าอวดดี ไปดูหนังเรื่องหนึ่งค่ะขอแนะนำนะคะ อันนี้หนังหลายปีแล้วค่ะ เฮนรี่ฟอนด้าแสดงนะคะ ชื่อ On the Golden Pond แปลตรงตัวก็แปลว่า สระน้ำสีทอง หนังเรื่องนี้อาจารย์เสรีเป็นคนแปล อยู่ในเครือเมเจอร์ตั้งชื่อภาษาไทยว่าสายน้ำนี้สีทอง นะครับเรื่องนั้นเนี่ยเฮนรี่ฟอนด้าเขาเล่นเป็นคนแก่ ที่เขาเองเนี่ย หยิ่งยโสอวดดีไม่ต้องการให้ใครมองว่าเขาแก่ เขาจะฝืนทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คนหนุ่มๆทำเวลาใครจะทำอะไรแทนเขาไปเห็นว่าเขาแก่แล้วเขาจะโกรธมาก ฉันยังไม่แก่ไม่ต้องมายุ่งกับฉันฉันยังไม่แก่ไม่ต้องมาช่วยเหลือฉัน ซึ่งคนแก่จริงๆไม่ควรเป็นเช่นนี้ อย่าไปรู้สึกต่ำต้อยด้อยศักดิ์ศรีที่จะมีคนช่วย การที่มีใครเขาแสดงความห่วงใยเพราะเห็นว่าเราแก่แล้ว นะบางทีเนี่ยเราเดินลงบันไดแล้วไม่มีที่จับเนี่ยเขายื่นแขนให้เราเกาะเงี้ยเกาะเลยค่ะเกาะ ไม่ต้องอายไม่ต้องเหนียม การที่คนเขาเห็นว่าเราอายุเยอะ แล้วเขาเป็นห่วงเป็นใยเราช่วยเรา อย่าไปรู้สึกเสียศักดิ์ศรี นะครับ จริงๆแล้วไม่รู้จะหากันเจอไหมนะครับ หนังชื่อเรื่อง On the Golden Pond แสดงโดยเฮนรี่ฟอนด้า ไปดูซะ ว่าเวลาคนแก่ที่หยิ่งยโสโอหังอวดดี คิดว่าตัวเองดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องการให้ใครมาแสดงความเมตตาสงสารช่วยเหลือนู่นนี่นั่น ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นใส่กางเกงใส่กระโปรงอย่ายืนค่ะ นั่งเก้าอี้แล้วใส่หรือไม่งั้นถ้ายืนก็ต้องมีที่พิงที่เกาะนะคะ
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
เรากลุ่มตรีเพชร ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงในเสี้ยววินาที ทุกชีวิตมีเป้าหมายที่ต่างกัน แต่เราเชื่อในสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เชื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ ด้วยศักยภาพของคนในกลุ่มเรา กลุ่มตรีเพชร พลังของคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นจริงได้
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
วาโก้บลูม มีนวัตกรรมแอรี่ฟิล เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
ว้าว นมเปรี้ยว Richesse น้ำตาลน้อยกว่า อืม อร่อยอร่อย ดีดีหวานน้อยลง อร่อยมาก
Rich ที่คุณค่า Rich ที่ความอร่อย
ไซส์ใหม่ ลองเลย
บิชชินเวเฟอร์ แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง หอม อร่อยต้องลอง หลากหลายรสชาติขนาดนี้ อร่อยเพลินเกินห้ามใจ ทั้งหอมกรอบมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ บิชชิน
วาโก้บลูม มีนวัตกรรมแอรี่ฟิล เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
รู้ยังมาม่าข้าวต้มคับมีรสใหม่
รสปลาสองเครื่อง
กินในออฟฟิศอีกแล้ว
ใครบอกข้าวต้มคับกินที่ไหนก็อร่อย มาม่าข้าวต้มคับใหม่รสปลาสองเครื่อง
มาม่าอร่อย
เด็ดถูกรสเลยแม่
Nickname เขาใหญ่เมาค่ะ ชื่อจริงเขาอุ้ยไม่อยากเมาหรอกค่ะ จริงๆแล้วเขา
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดีๆกินแล้วไม่เปลี่ยนใจ วาโก้บลูม ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบคับติด
อ่ะข้อต่อไปนะคะ จะออกกำลังกายอะไรก็ได้แต่ห้ามวิดพื้น ผู้หญิงคงไม่มีปัญหาหรอก แต่ผู้ชายบางคนเนี่ย ชอบนักในการจะพูดกันว่าเตะปี๊บดังเตะปี๊บดัง การออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ว่า เราต้องเลือกออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสภาพร่างกาย การเดินเร็ว เป็นสิ่งที่เหมาะมาก การที่เราจะมีการแป่งแกว่งแขนแกว่งขาอันนั้นดี แต่วิ่งไม่ควร นะครับวิ่งนี่ไม่ควร วิดพื้นในนี้เขาบอกเลยไม่ควร และการออกกำลังกายด้วยการบิดตัวไปมาเนี่ยเอาให้เป็นเรื่องหนุ่มสาวเขาเถอะนะคะ ของเราเอาแค่สลัดมือแกว่งไม้แกว่งมืออย่างเงี้ยพอแล้ว ไอ้เอี้ยวตัวบิดตัวที่เราเห็นเขาทำแอโรบิกกันเนี่ย ไม่ใช่เป็นท่าที่เหมาะ ระวังนะคะกล้ามเนื้อจะเป็นตะคริว และถ้ากล้ามเนื้อเป็นตะคริวเนี่ยนะครับมันจะเจ็บมันจะปวด ดังนั้นคนแก่ห้ามบิดตัว ห้ามออกกำลังกายด้วยการวิ่ง ทำได้ดีที่สุดคือเดินเร็ว จะเดินในหมู่บ้านเดินในสวนสาธารณะ หรือจะซื้อเครื่องลู่วิ่งมาไว้ที่บ้าน แต่ก็ไม่ให้วิ่งนะคะ เราเรียกว่าลู่วิ่งแต่เราไม่วิ่งเราเดิน คืออย่าไปมองดูเด็กที่เขาโอ้โหปุ๊บปับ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 อันนั้นเขาเด็ก เขายังอายุสามสิบสี่สิบอยู่ แต่เราอายุหกสิบห้าแล้ว ไม่ควรไปวิ่งตึบตับตึบตับแล้วเด็กๆทั้งหลายถ้าเห็นคนแก่อายุหกสิบห้าเขาเดินอยู่บนสายพรานอย่าไปทำสายตาดูถูกเขานะ อย่าไปมองว่าอะไร ขึ้นมาบนสายพราน มันเดินอย่างเงี้ยขึ้นมาทำไม โอ้โหเพราะเด็กบางคนนี่ ใช้ความเร็วห้าหกกิโลสิบกิโลวิ่งบึ้งบังบึ้งบังบึ้งบัง ไม่ได้นะคะ คนอายุหกสิบห้าจะมาบึ้งบังอย่างนั้นไม่ได้เด็ดขาด ต้องค่อยๆเดินเร็วก็พอนะคะอ่าต่อไป ข้อหก ห้ามเดินถอยหลังเพราะการทรงตัวผู้สูงวัยไม่เหมือนตอนหนุ่มสาว ก็แปลว่าเดินหน้าได้อย่างเดียว อย่าเดินถอยหลัง ที่จริงแล้วเนี่ยนะคะถ้าเราสังเกตตัวเราเองนะคะ เมื่ออายุเยอะแล้วเนี่ย บางทีขนาดยืนแปรงฟันยังรู้สึกเหมือนมึนๆอึนๆไปเลย นะคะ หรือบางครั้งเวลาอาบน้ำนะคะ ก้มตัวถูสบู่ที่น่องที่ขา บางทียังรู้สึกมึนๆอึนๆเหมือนกันนะเพราะเขาบอกแล้ว คนแก่เนี่ยเขาไม่ให้ก้ม แต่ทีนี้เวลาที่เราอาบน้ำมันก็อยากจะถูแข้งถูขา จะให้เราถูแต่ลำตัวที่ตักเอวขึ้นมาแล้วข้างล่างไม่ถูสบู่มันก็ใช่ที่แต่เราจะรู้สึกมึนๆอื่นๆนะครับ การยืนแปรงฟันก็เหมือนกันคนอายุเยอะเนี่ยขณะที่แปรงฟันก็จะแปรงเสร็จบางทีมันก็เกิดความรู้สึกพวกนี้ได้เพราะการทรงตัวของเรามันไม่ดีเท่ากับสมัยเป็นเด็กๆนะครับ อ่าต่อไป ข้อเจ็ด ห้ามก้มตัวยกของหนักถ้าจำเป็นจะยกต้องย่อเข่าลงแล้วค่อยๆยกขึ้นมา ขอย้ำอย่าก้ม คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องการยกของด้วยการก้มเนี่ยอย่าว่าแต่คนอายุเยอะเลยนะครับ แม้แต่ความปลอดภัยในโรงงานที่อาจารย์เสรีเคยเรียนมาเนี่ยนะครับ เขาบอกเลยว่าพนักงานทั้งหลายอย่าก้มยกลัง ให้นั่งยองๆลงไปแล้วก็จับลังแล้วยกขึ้นมา คือจริงๆแล้วอันนี้เป็นวิธีการยกของที่ถูกต้อง แต่คนบางคนที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยเขายังรู้สึกว่าเขายังก้มตัวได้สบายๆเพราะฉะนั้นเขาจะยกหีบยกลังเขาก็จะก้มตัวลงไปแล้วยก แต่ถ้าใครไปเรียนเรื่องความปลอดภัยในโรงงานเขาจะเขียนเอาไว้เลยหรือบางทีเขาทำรูปให้ดูเลยนะคะ รูปคนที่ก้มไปหยิบลังเนี่ยเขาจะกากบาทอย่างนี้เลย แต่ท่านนั่งลงไป ยองๆลงไปแล้วยกขึ้นมาแบบนี้เขาจะเขียนเครื่องหมายถูก นี่ขนาดในโรงงาน ซึ่งมีพนักงานเป็นหนุ่มสาว เขายังห้ามไว้อย่างนี้เลย แล้วคนแก่วัยหกสิบห้าเนี่ย จะก้มลงไปยกของอีกหรอคะไม่ควรนะคะอ่ะ มาดูข้อถัดไปนะคะ ห้ามรีบลุกจากเตียงทันที เมื่อตื่นแล้วลืมตาสามนาที ลุกขึ้นนั่งบนเตียงอีกสามนาที แล้วจึงค่อยลุกขึ้นเดิน ข้อนี้รู้สึกจะทำยาก หลายคนพอตื่นแล้วก็อยากจะลุกทันที แต่จริงๆแล้วพอลืมตาแล้ว เกลือกลิ้งอยู่บนเตียงอีกสักสามนาที พอเกลือกลิ้งสามนาทีแล้วลุกขึ้นมานั่ง นะครับ นั่งสักสามนาที จนกระทั่งรู้สึกว่าร่างกายได้ปรับตัวแล้ว ค่อยลุกขึ้นเดินเข้าห้องน้ำ เรื่องนี้ถ้าจะยากค่ะอาจารย์เสรีเองก็ยังทำไม่ได้นะคะ เวลาที่ตื่นปั๊บเนี่ยมันมีความรู้สึกอยากจะลุกเข้าห้องน้ำทันที คือ ตอนที่เรานอนเราไม่ได้ต้องการเข้าห้องน้ำแต่พอเราตื่นเนี่ยพอรู้ตัวปั๊บ มันมีความรู้สึกเราอยากจะเข้าห้องน้ำทันที ถ้าขืนต้องนั่งต้องนอนสามนาที ลุกขึ้นมานั่งอีกสามนาทีหกนาทีโอ้จะอั้นฉี่ไหวไหมนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ อาจารย์เสรีบอกได้เลยว่าตัวเองทำไม่ได้ค่ะข้อนี้นะคะ อีกข้อหนึ่ง ห้ามออกแรงขับถ่าย หรือเบ่งขับถ่ายนานๆเพราะจะทำให้ ธาตุไฟในร่างกายแตกได้ ถ้าถ่ายไม่ออกก็พักไว้ถ่ายวันอื่นก็ได้ แต่วิธีจะทำให้ถ่ายง่ายคือกินผักผลไม้เยอะๆถ้ามันจำเป็นท้องผูกบ่อยๆก็ใช้ยาขับถ่ายช่วย อาจารย์เสรีเคยรู้จักคนสองคน ที่เสียชีวิตด้วยเรื่องนี้ นะครับ คนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ ที่อาจารย์เสรีเคารพนับถือ เข้าห้องน้ำแล้วคงจะใช้วิธีการอย่างที่ว่านี่แหละ ก็ปรากฏว่า ตายคาชักโครกที่นั่งอยู่เลย เมียก็ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ออกจากห้องน้ำสักทีนานมาก ในที่สุดพังประตูเข้าไป ก็ปรากฏว่าเสียชีวิตแล้ว อีกรายหนึ่งเป็นรุ่นน้องเป็นเพื่อนร่วมงาน ก็ไปเที่ยวกันที่เขาใหญ่นี่แหละค่ะ แล้วก็ไปพักอยู่ที่บ้านพัก ของป่าไม้อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นมาสี่สิบปีแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าก็มี รุ่นน้องคนนี้เข้าห้องน้ำ นานมากไม่ออกมา จนเพื่อนต้องปีนขึ้นไปดูนะคะ คือข้างบนเนี่ยมันก็เป็น เอ่อ เป็นซี่อะนะครับเป็นซี่ๆมีช่องว่าง ดูก็ปรากฏว่านั่งคอพับคออ่อนอยู่บนชักโครก ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการที่พยายามจะเบ่งในการขับถ่าย ดังนั้น ต้องพยายามกินผักผลไม้ กินอะไรที่มันมีกากนะมีไฟเบอร์ เพื่อให้การขับถ่ายง่าย กินน้ำเยอะๆแล้วต้องเชื่อฟังเขาตรงนี้นะคะ ถ้าไปนั่งแล้วมันไม่ออกก็ไม่ต้องเบ่ง นะครับ เพียงแต่ว่าอย่าให้มีการท้องผูกเกินกว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงคือสามวันก็แล้วกันนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วสิ่งที่ตกค้างในร่างกายสามารถที่จะก่อให้เกิดสารที่เป็นการก่อมะเร็งได้ค่ะ
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียวเส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียมเข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
เรากลุ่มตรีเพชร ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงในเสี้ยววินาที ทุกชีวิตมีเป้าหมายที่ต่างกัน แต่เราเชื่อในสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เชื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ ด้วยศักยภาพของคนในกลุ่มเรา กลุ่มตรีเพชร พลังของคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นจริงได้
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
วาโก้บลูม มีนวัตกรรมแอรี่ฟิล เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
Richest Strawberry ลด ลด ลดน้ำตาลหวานน้อยลง กินท่าไหนก็อร่อย หันมากิน Richest อร่อย ได้คุณค่าวิตามิน ลองซะ ดีดี อืม อร่อย อร่อย กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ
Riches Rich ที่คุณค่า Rich ที่ความอร่อย
บิชชินเวเฟอร์แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งหอมอร่อยต้องลอง หลากหลายรสชาติขนาดนี้อร่อยเพลินเกินห้ามใจทั้งหอมกรอบมีเท่าไหร่ก็ไม่พอบิชชิน
วาโก้บลูม มีนวัตกรรมแอรี่ฟิล เบาสบาย คล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
Nickname เขาใหญ่เมาค่ะ ชื่อจริงเขาอุ้ยไม่อยากเมาหรอกค่ะ จริงๆแล้วเขา
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ วาโก้บลูม ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบขับติด
ถึงแม้ว่าเขาจะแนะนำว่าถ้าเกิดขับถ่ายไม่ออกให้ใช้ยาให้ใช้ยาถ่าย อาจารย์เสรีไม่แนะนำนะคะ แต่แนะนำให้กินผักผลไม้และกินน้ำเยอะๆจะดีกว่า ให้การขับถ่ายนั้นเป็นไปโดยง่ายนะคะ ผลไม้ที่มีไฟเบอร์มีเยอะแยะอัพแอปเปิลสับปะรดพวกนี้นะคะ กินแล้วเนี่ยมันก็ เป็นสิ่งที่มีไฟเบอร์ อีกข้อหนึ่งนะคะ อากาศร้อนกลับเข้าบ้านไม่ควรรีบดื่มน้ำเย็นทันที ควรให้ร่างกายปรับอุณหภูมิเข้าที่ก่อนสักสามนาทีแล้วค่อยดื่มน้ำเย็น ถ้าแม้นกระหายมากให้ดื่มน้ำเปล่าที่ไม่ได้แช่เย็นก่อน อมไว้ในปากแล้วค่อยๆกลืนทีละคำจนหมด หรือไม่เช่นนั้นก็ใช้วิธีการจิบน้ำก็แปลว่าไม่ใช่ดื่มน้ำเอื้อกเอื้อกเอื้อกทันทีที่เข้าบ้าน นะครับ ถ้าไม่รีบ ในการดื่มรอสักพักหนึ่งแล้วดื่มน้ำเย็นได้ แต่ถ้ารีบให้ดื่มน้ำอุณหภูมิห้องแล้วไม่ดื่มแบบเอื้อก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 นะคะแต่ว่าดื่มแบบชนิดที่เราค่อยๆจิบ แก่แล้วไม่ต้องใช้ชีวิตรูปร้อนรีบร้อน slow down นะคะ ให้มาก เพียงแต่ว่ายังคงต้องการเป็นคนกระฉับกระเฉง ลุกเดินสะดวกด้วยตัวเอง แต่อย่าทำอะไรแบบรีบและร้อนรน ชีวิตแก่แล้วคงไม่ต้องแข่งกับใคร นะครับพยายามทำตัวให้ slow motion เข้าไว้ และจะทำให้เรานั้นมีวันพรุ่งนี้ได้ แต่ถ้าเราเร่งรัดพรุ่งนี้อาจจะไม่มีแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ